เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมคุณเข้ามาสู่ในช่วงเวลาของ Ananmoney นะครับผมนี่อยู่ในช่วงตำหนังนะครับผมซึ่งช่องเราก็มีครับผมคือถ้าหนังเรื่องไหนที่ดูแล้วผมรู้สึกสนุกผมก็จะเอามาพูดให้ฟังนะครับผม หนังเรื่องไหนไม่สนุกก็ไม่พูดให้ฟัง อันนี้เป็น She-Hulk นะครับผม Attorney at Law นะครับผมหรือก็คือทนายด้านกฎหมายนะครับผมถามว่า แปลกไงล่ะมันคือหนังมาเวลอันนึงนะครับผมที่อยู่ disney นะครับผม Hotstar นะซึ่งสำหรับใครสนใจก็ลองไปสมัครกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของมันนะครับผม
การเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ก็เหมือนการลุยไฟ ใครจะปกป้องโลกล่ะ ถ้าคนอย่างเธอไม่ทำ
ฉันเจนนิเฟอร์ วอลเตอร์สเป็นนักกฎหมาย มีเพื่อนๆสุดเก๋า ใครจัดเหล้ามาทีวิกฤตฉุกเฉินแล้ว กับงานดูดพลัง
ตอนนี้เราเพิ่งตั้งแผนกกฎหมายยอดมนุษย์ และฉันอยากให้เธอมาช่วยเป็นหน้าเป็นตา
และมีครอบครัวที่ป่วนประสาท
เพราะถึงเราไม่อยากเจออย่างนี้ แต่เราก็ต้องรับมือกับมัน แต่จะกลายร่างเมื่อรู้สึกกลัวและโมโห
ถ้าแบบนั้นผู้หญิงทุกคนก็กลายร่างได้ตลอดเลยนะ เอาเฮ้ยบรูซเล่นกันอย่างนี้ถ้าฉันไม่กลายร่างก็ตายแน่
เยี่ยม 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 ไม่ยา
ฉันแค่อยากเป็นทนายธรรมดาไม่ต้องอยู่ในแสง
บอกได้ไหมคะ She-Hulk อยู่ไหน
เจนแสงมันส่องที่เธอแล้ว
แหมบั้นท้ายเธอเด้งเป็นบ้ามหาโหด
เธออาจได้เป็นอเวนเจอร์อ๋อฉันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ มันสำหรับพวกเศรษฐีพวกหิวแสงกับพวกขาดความอบอุ่นอะไรแบบนั้น มีอะไรน่าหดหู่กว่าหาคู่เดทในวัยเลข3เหรอ
ใช่ นานแล้วไม่เจอเด็ดๆแบบคุณ
โอ้
หรือเราแบ่งเฟรนช์ฟรายกัน
ห่อกลับบ้านเลยเถอะ
ฮะ ถ้าคุณดูจบคุณจะทราบนะครับผมว่า She-Hulk ไอเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกแบบไม่ธรรมดาเลยนะแล้วก็เป็นเรท13บวกเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อันหนึ่งที่เรียกว่าผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีนะครับผมแต่เด็กอาจจะต้องมีคำแนะนำสักเล็กน้อยก็มันเป็นมีแบบเรื่องชวนหัวที่มันเกี่ยวกับ ทางเพศเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ต้องบอกก่อนว่า She-Hulk มันมีลักษณะคล้ายเดดพูลนะครับผมคือ She-Hulk จะมีการตอบโต้กับคนฟังอ่ะคือคนดูจะมีแบบช่วงเวลาที่แบบว่าอยู่ๆก็จะพูด เหมือนกับพูดกับเราอ่ะครับผมในลักษณะนั้นเนี่ยหลายๆในหลายเรื่องของมาเวลจะไม่เห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมหรือ ส่วนใหญ่แทบจะเรียกว่าเกือบทุกเรื่องนะผมก็จะมีแบบแต่เดดพูลที่แบบมีการพูดคุยกับเรานะครับผมถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้จะไปซีรีส์เรื่องนี้จะไปจบถึงตอนไหนนะครับผมก็เรารู้อยู่แล้วว่า She-Hulk จะไปร่วมกับ Avenger ในหนังแน่นอนนะครับผมในช่วงเวลานี้ก็เหมือนกับเราดูแบบผ่อนคลายสบายๆนะหนังเรื่องนี้ก็มีแอมบอสกี้นะครับผมไอตัวAbomination นะครับผมแล้วก็วองนะครับผมแล้วก็ฮักมาร่วมนะครับผมแล้วก็จะอาจจะมีหลายๆตัวนะที่เข้ามานะครับผมซึ่งก็เป็นการเปิดจักรวาลที่ดีอันนึงด้วยนะครับผมแล้วก็ผมว่า หนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ feel good เลยนะใช้คำนี้นะผมคือดูแล้วผ่อนคลายดูแล้วไม่เครียดนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีความเคร่งเครียดนะครับผมหรือมีความหงุดหงิดใจนะครับผมเรื่องอะไรก็ตามนะลองเข้ามาดูหนังเรื่องนี้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับตำหนังนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมาดูอย่างผ่อนคลายนะครับผมมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ